อ้าว น้องเอิงเนี่ยหยัง น้องเอิงเนี่ยหยัง
เอา
น้องเอิงเนี่ยหยังนะ ไหน หันหน้ามาหน่อย
ว้า
โอ้ น้องเอิงดังไฟ จะติดก่อ จะได้กินก่อ
ได้กินแล้ว
จะได้กินก่อจะยังกิน
ก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวหยัง ฮะ
เตี๋ยวไก่
ก๋วยเตี๋ยวไก่ นี่ เตรียมหม้อแล้ว น้องเอิงกินยังก๋วยเตี๋ยวห้องกินวะนี่ จิ้มพอจะล้ำกว่าล้ำ ดังไฟให้มันติดให้ก่อนเตอะอีละ โอ้โห ล่าสุดครับ ล่าสุดควันกู้ควันกุ้มพี่น้อง
เผาบ้าน
โอ้โห จะเผาบ้านกันน้องเอิง เอิงจะเผาบ้านก็เอิง
อยาก
ล่าสุดควันกู้ควันกุ้ม
อยากแบกบ้านไหม
ระหว่างตี้รอถ่านติด เฮาก็เอาตั้งเตาแก๊สท่าก่อน นี่ ปิดฝาหม้อพร้อม โอ้โห หยุดเผาครับพี่น้อง มันเป็นหม้อควัน พ่อเธอใช่ไหม หญิงเอิง พ่อเธอใช่ไหม หญิงเอิง สอง
อ่อนแล้วก็จะได้
โอ้โห น้ำฮ้อนละ น้ำเดือดละ เอาคะนอใส่ลงไป อ้าว นี่น้องเอิงจะทำก๋วยเตี๋ยวให้ทุกคนกินนะเจ้า ก้อยกะ ก้อยกะ โหลกมือนะ มันจะโหลกมือนะ โอเค โอ้โห
เอา <laughs> มือฉีกไปเต๊อะ
ตัดแป๋งหูน้อยๆ ก็ได้ นี่ วันนี้จะใจ๊น้ำก๋วยเตี๋ยวสำเร็จรูป รสอะหยังวะ ก๋วยเตี๋ยวน้ำข้น ฟ้าไทย เดี๋ยวจะลองผ่อว่ารสชาติจะเป็นยังไง เดี๋ยวก่อนกัน ใส่ปากพอดีกะ ตวงใส่ลงไป โอ้โห มันข้นมากตั้งแต่เนี่ย มันข้นแบบนี้นี่เอง แม่ช่วย แม่ช่วย แม่อยากมีส่วนร่วม เว้ย เพลินไปหน่อย พี่น้องครับ ใส่โคนลงไป เห็นดูสิ โห น้ำมันเปลี่ยนสีแล้วว่ะ หอมไหม ใส่แหมน้อยก็ได้ ใส่อีก ใส่อีกนิดนึง ใส่ไปสองทัพพี เยอะเกินไปหรือเปล่า
น้ำเยอะเลย พอแล้ว
โอเค สองทัพพีก่อน เดี๋ยวลองชิมดูก่อนว่ารสชาติจะเป็นยังไง โอเค
ตัดทีหลังอะ
อ้าวลืมขั้นตอนหากผักชีเจ้าอันนี้ไปคุดเป็นหลักหากผักชียายไม้ว่าเอาหากแล้วก็เอาเก้ามันปลูกไว้ที่เก้าแหละแต่เด็ดเอาแต่หากเอาเก้าปลูกไว้ที่เก้าแหละ อันนี้ผมมีหมูแป้งใส่กอยแต่หนึ่ง ใส่กอย เราจะทำก๋วยเตี๋ยวกอย ซื้อไก่ซื้อปีกบนมา เดี๋ยวล้างก่อนทำความสะอาด อันนี้เป็นห้องปีกบน อันนี้ปีกบนไผ่ว่าน่องมันเหมือนมันก็ล่ะ แต่ความจริงแล้วมันคือปีกบนนะคะทุกคน ออกมาจากช่องฟรีซกี้นี่เดี๋ยว แช่ก่อนเดี๋ยวล้างทำความสะอาดก่อนเลยเดี๋ยวไปใส่หม้อ เดี๋ยวเขาจะเอาน่องไก่ลงไปตุ๋นเลยน้ำเดือดแล้ว ใส่หมดเลย มันจะลำก็มันจะล่ำ เอาขั้นตอนต่อไปอ่ะมันเดี๋ยวนี้แย่ยัง เดี๋ยวนี้แย่ยังเจ้าเดี๋ยวนี้ยัง
แกะหอม
ฮะ
แกะหอม
แกหอมขอหอมหน่อย ขอหอมหน่อยวะ ขอหอมหน่อยวะ ไหน
อืม
แกดีๆนะมีดเข้ามือน่ะ
มีดบ่คม
อีละมีดจะเข้ามือน่ะนี่แก้หอมนี่ เดี๋ยวให้จะไปเจียวหอมเจ้า เจียวหอมใส่ด้วย
ก็
เจียวกระเทียมเองพร้อม นี่ ไปแล้ว เจียวกระเทียมเองพร้อมนะคะยัง นี่จะเอาลงนั่น ช็อต เจียวกระเทียมเองพร้อม กวนก่อน
ไม่รีบ แต่ว่าไม่ไหม้
โอ้โหเยอะมากอ่ะ กระเทียมกระเจียวเองอะไรทุกสิ่งทุกอย่างทำเองหมด เสร็จแล้วก๋วยเตี๋ยวผักน้องเอิง น้องเอิงบอกเน้นผักเยอะๆ อีกว่ะ หื้อพิเศษไก่สองน่อง โอเค อ่ะ ปรุง นี่เครื่องปรุงของเฮาผลิตเองหมดทุกอย่าง ทุกอย่างทำเอง กระเทียม พริก ถั่วลิสง พริกป่น มาเน่อ มากิ๋นตวยกั๋น โอ้โห
พริกแดงมาก
อร่อยก่อ เอิง อร่อยก่อ
พริกแดงไม่ไหว อร่อย
อร่อย อ่ะ กินให้ดูหน่อย อร่อยจริงเปล่า
ไม่
เอา โอ้ หัวฟูเลย